ชาวพิจิกต้องบอกอย่างนี้ตอนเกมนี้สามารถพลิกได้ ดาวพฤหัสอยู่เรือนอริมันร้ายอยู่แล้วถูกไหมครับดาวพฤหัสคือดาวแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่ง การเปิดประตูบุญเป็นหัวหน้าฝ่ายสุปเคราะห์ฝ่ายดีเมื่อไปตกเรือนอริมรณวินาศมันไม่ดีถูกไหมครับ แต่เมื่อดาวเดินถอยหลังดาววิปริตจากร้ายมันกลายเป็นดีได้นะชาวพิจิกนะครับจากร้ายกลายเป็นดีได้ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องหรือคนอายุน้อยกว่าถ้าเข้ามาในช่วงนี้ตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหาหกหกถึงแปดมกราคมหกเจ็ดมีคนอายุน้อยกว่า บุตรบริวารลูกน้องเข้ามาในช่วงนี้เขาจะพลิกเกมได้เลยก่อนหน้านี้ดวงชะตาของพิจิกต้องบอกว่าเมษาปีนี้ถึงเมษาน้อยกว่าจะให้โทษและเป็นส่วนใหญ่ แต่มันพลิกเกมได้ในช่วงยี่สิบเก้าสิงหาถึงแปดมกราจะพลิกร้ายกลายเป็นดีได้ชั่วคราวเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถ